นี่ ถ่ายผ้าใบเนี่ยไปทำตั้งมาใหม่ดูดิว่ามันจะเหมือนเดิมไหม
อ๋อ อ๋อ
ลูกค้าจะจำได้ไหม
<laughs> ถ่ายอีกรอบหนึ่งเหรอ
ถ่ายอีกรอบนึงเพราะว่า
เหรอ ผ้าใบขาย
ผ้าใบไปทำตั้งมาใหม่ทีนี้ก็เลยว่าใช่คนเก่าหรือคนใหม่เขาจะได้รู้
อ๋อ อ๋อไม่กลัวกิ๊กเห็นเหรอ
ไม่มีกิ๊กครับชอบผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงนะ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เหรอผ้าใบแจกฟรีไหม
ครับ ผ้าใบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะพี่นะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อแผ่นละ 3,000 แถมแผ่นละ200ให้แผ่นหนึ่ง
มาบงมาไปโอ้สวัสดีค่ะอันนี้พลยโส
สวัสดีครับ พจน์คนยโสครับพจน์คนยโสนะครับ
คนนี้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
คนยโส อันนี้ตลาดนัดสังกะสีสมุทรปราการฝากติดตามเพจด้วยนะคะ
ครับผม ครับผมตลาดมีวันไหนบ้างครับ
ตลาดมีวันอังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วก็กับข้าวมีทุกวัน
อ๋อนะครับ
แต่ถ้าแบบนัดพวกนี้ก็จะมีวันอังคารศุกร์เสาร์
อ๋อครับก็เป็นแนววินเทจนะครับ
ยินดีนะคะ ได้ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเจ้าของตลาดนะครับ เดี๋ยววันนี้มาซื้ออะไรครับ
คะ
มาซื้ออะไรเอ่ย
มาเดินเที่ยวก่อนค่ะ
อ๋อเหรอมาชอบมาซื้อของเก่าเหรอ
ไม่อะนานๆมาครั้ง
อ๋อครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับตลาดนัดสังกะสีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มืด มืดฟ้ามัวดินมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ตลาดนัดสังกะสีนะครับวันนี้ผมมาวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง สวัสดีทางแฟนเพจด้วยนะครับ ตลาดนัดสังกะสีเทพารักษ์นะครับมาอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีแฟนเพจทาง พจน์คนยโสนะครับ ตลาดของเก่าตลาดมือสองนะครับต้องมาวันอาทิตย์นะครับนี่คือบรรยากาศวันนี้ อึมครึมนะครับแต่พ่อค้าแม่ค้าก็สู้ขาดใจนะครับ ดูบรรยากาศที่คนโคตรเยอะเลย เครื่องเสียงมือสองวันนี้ผมจะพยายามเน้น เกี่ยวกับ ที่ชัดๆนะครับคือแนววินเทจนะครับ ของซัมซุงนะครับ ลำโพงมือสองอันนี้ใช้ได้ไหมครับ อ๋อ <laughs> ขออนุญาตนะครับ มาทุกวันอาทิตย์ไหมครับ Panasonic นะครับ ของซัมซุยนะครับซัมซุงนะครับ Panasonic นะครับเป็น อันนี้คืออะไรครับตัวนี้ อ๋อ อันนี้ก็ใช้ได้เหรอครับ อ๋อขายตามสภาพนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ดอก อ๋อ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณ นู่นนะครับคือฝั่งนี้ก็จะยาวไปถึงโน่นนะครับแล้วก็ ถ้าเดินก็ต้องเดินอ้อมไปทางด้านหลังนะครับคือผมมาบ่อย ตลาดนี้ก็เป็นตลาดแนว มือสองนะครับ นี่ ปีรถยนต์นะครับ ปีแอมต่างๆนะครับ แอมกีตาร์นะครับ EQ โซนี่เก่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูป่านัดนะแต่ไม่รู้ว่าแกอยู่ตรงไหนนะ ก่อนที่จะไปหาป่านัดเราก็มาเดินก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ มีกระติกสมัยเก่านะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ของสะสมนะครับ คนขายไม่อยู่ มี ของเล่นนะครับ เป็น พวก ดูดิของเล่นแบบ รถไถหรือเปล่า อ๋อรถมันพ่วงนี่หว่า
ก็ใส่แบตนะ ผมประกอบครับปุ๊บใส่แบตปุ๊บผมสตาร์ทฟังไม่ติดเลย
อันนี้เป็นรถไฟฟ้าครับ
รถน้ำมันครับ
อ๋อ
มันเป็นรถเหมือนรถแร่พี่
อ๋อเหรอ
เหมือนรถจอดเขาจอดเขาไม่ค่อยขับกันหรอก
อ๋อรถ
ตัวฉลอง50 ปี
ใช่ใช่
เหมือนรถประดับตามร้านอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มันก็คือรถกอล์ฟเนี่ยแหละครับแต่มันเป็นตัว limited
อ๋อสวยสวย
เหมือนสะสมอะพี่
อ๋อขอดูหน่อยนะครับถ่ายเพื่อนๆดูหน่อย ก็เป็นงานสะสมนะครับเขาบอกอย่างนั้นนะคือเขาทำมาเป็น เหมือนของที่ระลึกอะไรประมาณนี้นะ สวยนะครับ สองคันเลยอันนี้ก็เป็น พวก ตุ๊กตูน สะสมนะครับนะ นี่ทั้งแคะทั้งเก็บ อันนี้อะไรเนี่ย นี่นะครับก็ ท่านที่ชอบของเก่าก็แนะนำนะครับ อันนี้อะไรเขาขายอะไรนะ ทำไมเก่าๆเขาขายได้20 บาทสเปรย์ สี20 บาท มันใช้ได้ไหมเนี่ย
มันที่ดูดกับที่ปักที่ถู
โอเคครับก็ เป็นของเก่าที่เราอยากได้นะครับหายากอะไรประมาณนี้นะ อ๋อครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ พจน์คนยโสนะครับรับติดตามรับชมได้นะครับ เป็นนาฬิกาญี่ปุ่นมือสองนะครับผม ขอบคุณนะครับพ่อค้าใจดีนะครับขออนุญาตถ่ายหน้านิดนึง บางร้านเขาก็ให้เราถ่ายด้วยความเต็มใจนะครับบางร้านเราก็ต้องแบบ เหมือนเราถ่ายฉาบฉวยนะครับต้องบอกว่า อ๋อครับผมขอบคุณนะครับ ดู มันคือเครื่องอะไรบ้างอ่ะ อ๋อตัวนี้เป็นสายชาร์จก็ โอ้ขออภัยนะครับเครื่องมือผมมันขึ้นข้างบน เนี่ยนะครับ บรรยากาศนะครับตลาดสังกะสีนะครับเทพารักษ์นะครับ มืดฟ้ามัวดินมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต้องรีบถ่ายนะครับเพื่อที่จะ หนีฝนนะครับฝนมาแล้วนะครับ ถ้วยโถโอชามนะครับ ของเก่าพระเครื่องต่างๆนะ โอเคเดินไวหน่อยนะครับเพราะว่าฝนจะมานะ ผมขออนุญาตเดินไวนิดนึงนะครับ ผมมาเรื่อยนะครับตลาดเทพารักษ์สังกะสีเทพารักษ์ก็อยู่ใน ตำบลเทพารักษ์นะครับสมุทรปราการนะครับผม งานสะสมนี้เยอะนะ ตลาดนี้ต้องบอกว่า ของสะสมเยอะมากของเก่าๆที่แบบ หายากๆเนี่ย มอเตอร์ต่างๆนะครับ มอเตอร์เก่านะ โอ้โห ก็มีนะครับ ให้ถ่ายรูป2 บาท เดี๋ยวไปหาดูของปานัทนะครับเดี๋ยว เมื่อกี้ผมถ่ายตรงไหนนะ อ๋อเมื่อกี้ฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายแล้วครับ เตาแก๊สเก่าก็มีนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินอีกซอยหนึ่งนะ วันนี้ผมตั้งใจจะมา รีวิวร้านป่านัทนะครับคือจะมาอัปเดตดูว่า เขาขายดีประมาณไหนนะ เดี๋ยวซอยนี้เราไปเดินไปแล้วกันนะครับ ก็เป็นของมือสองต่างๆนะครับที่เป็นเครื่องมือช่าง อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ พูดถึงก็เจอเลยนะครับ อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ สำหรับท่านที่อยากได้อะไรนะครับก็คือเป็นมือสองมือสามมือสี่อะไรก็ว่าไปนะครับเป็นพวกหน้ากากเป็นโคมไฟนะครับ ของจิปาถะของรถมอเตอร์ไซค์นะครับฝั่งนี้นะ โอ้ อันนี้เก่าจริง
1,300ไปป๋า อยากขาย
<laughs> ที่ว่าจะซื้อนะ ของบางอย่างมันก็ราคาแพงนะเห็นเก่าๆอย่างนั้นนะแพงนะครับ นี่โต๊ะช้าง นะครับก็วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์แดดร่มลมตกก็มาเดินได้นะครับคนเยอะนะครับขนาดฝนจะตกแล้วเนี่ย ดูสิ ขนาดฝนจะตกคนยังเยอะเลย ดูให้ดูคนนะดู เนี่ยตลาดนี้ใหญ่มากนะครับตลาดสังกะสีนะครับเทพารักษ์นะครับ ผมมาบ่อยนะครับสำหรับท่านที่ดูบ่อยๆก็ต้องบอกว่า ผมมาอัปเดตประจำนะครับ ช้อน กี่บาท ช้อนมือสองก็มีนะ พัดลมนะครับ เนี่ยอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ ผมว่ามีทุกตลาดนะครับแต่ตลาดเทพารักษ์นี่ก็ ถือว่าไม่เยอะนะครับตลาดอื่นนี่คือเยอะมากนะ ตลาดเทพารักษ์ก็จะหนักไปทางพวก เครื่องสะสมของสะสมนะครับที่เป็น ของประดับบ้านของตกแต่งบ้านของหายากนะครับนี่ เครื่องทองเหลืองต่างๆนะครับ เหรียญสะสมนาฬิกานะครับพระเครื่องต่างๆนะ มันมีหลากหลายนะครับเสื้อผ้าก็มีนะครับแต่ว่าอยู่อีกโซนหนึ่งนะ สำหรับท่านที่จะมาเดินนะครับก็โซน ผลไม้โซน กับข้าวต่างๆอยู่อีกโซนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไป อัปเดตให้รับชมนะครับเป็นของป๋านัทนะครับวันนี้ เดินไวนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนจะตกนะครับ ของใหม่ก็มีนะ เป็นตัวการ์ตูน นะครับก็เป็นของสะสมนะครับบางอย่างก็จะเป็นของใหม่นะ อย่างพวกลำโพงอย่างเงี้ยเนี่ยพวกนี้ก็น่าจะเป็น คู่ละ100นะครับ คู่ละ100
600ครับ
อันนี้คู่ละ100เหรอครับ คู่ละ100
คู่ละ100ครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นพัดลมเหรอ
ครับเป็นพัดลม 12 โวลต์ครับ
พัดลมระบายตาม power amp อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ไปดัดแปลง
อันนี้เป็น
DIY switching ครับ
switching นะครับ เป็น
ตัวละ600ครับ
อ๋อ switching ตัวนี้กี่
ปกติเขาขายตัวละพันกว่า
อันนี้เป็น switching นะครับ
อันนี้เอามาดัดแปลงแล้วเนี่ย แปลงเรียบร้อยแล้วครับ
switching
จากเดิมมันเป็นอะไร เดิมเป็นเอามาจากตู้เซิร์ฟเวอร์ครับ ที่ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ
ตอนนี้นะครับเป็น เขาเรียกอะไร switching นะครับ switching สำหรับ แปลงไฟนะครับ เพื่อที่จะใช้กับไฟ100 โวลต์อะไรพวกนี้นะ นี่นะครับบรรยากาศโอ้เดี๋ยวผมต้องรีบไปถ่ายร้านปานัดนะ เหมือนฝนจะมาแล้วนะครับ เนี่ย โครงเก่า เครื่องเสียงเก่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมรีบเดินนะครับเพราะว่า ฝนจะมานะครับเพื่อนๆ ดูแล้วน่าจะไม่รอดแล้วเนี่ยนะ ผมเดินไวนิดนึงนะครับ ก็ ตลาดสังเทพารักษ์นะครับ มีหลายวันนะ มีหลายวันนะครับวันอื่นก็มีนะครับแต่ว่า ผมมาวันอาทิตย์นะครับ ขนาดฝนตกนะเนี่ย คนยังเยอะขนาดนี้เลยดูดิ ไม่ธรรมดาเนี่ยผมเดินไวนะครับ อันนี้เป็น เรียกอะไร พวก หลอด LED พวกสินค้า ไอทีนะครับไอที คนเยอะเลย โอเคไป อันนี้ก็เป็น แล้วแต่จะรื้อได้แล้วกันนะ คนเยอะเดี๋ยว ผมเดินไวหน่อยนะครับ
ถามได้ดูได้นะครับผม
โอเคครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาด สังกะสีนะครับผมอาจจะเดินไม่ทั่ววันนี้เพราะว่า ฝนจะมานะครับเดี๋ยวต้องไปหาปานัดก่อนนะครับ สวัสดีครับผม